นี่คือหัวใจสำคัญของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้เฮียสุค่ะทุกคนเราจะไม่ได้ทำเองแต่ว่ารสชาติอร่อยเหมือนกันทุกชามสำหรับวิธีของยิ้มก็คือการมีซอสสำเร็จนั่นเองค่ะตัวซอสนี้นะคะยิ้มก็จะส่งให้กับสาขาแต่ละสาขา
ถึง สำ
ทุกๆสาขาใช้ซอสตัวเดียวกันนะคะเหตุผลที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ทุกสาขารสชาติเหมือนกันทั้งๆที่ตัวยิ้มกับเฮียเองนะคะไม่จำเป็นต้องไปยืนทำเองแต่ว่าน้องๆทีมงานจะมีวิธีการทำทุกสาขาเหมือนกันนั่นเองค่ะนี่คือตัวอย่างวิธีการทำน้ำซุปนะคะที่ร้านก็จะ
นั่นคือเหตุ
มีวิธีการคือเทคนิคทำให้น้ำซุปใสก็คือเปิดน้ำให้ร้อนแบบนี้แต่ไม่ต้องเดือดนะทุกคนล้างกระดูกให้สะอาดแล้วใส่กระดูกลงไปนะคะแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญเลยนี่คือตัวผงซุปสำเร็จที่ยิ้มส่งให้กับสาขาแฟรนไชส์และสาขาของยิ้มเองทุกๆสาขานะคะเพื่อควบคุมรสชาตินะคะเพื่อให้น้ำซุปทุกสาขารสชาติเดียวกันสูตรนี้นะคะกว่าจะกว่าจะหาได้นะคะหรือว่ากว่าจะแบบ สรุปได้นะคะก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็หาขั้นตอนการทำที่ง่ายแล้วก็น้องๆเข้าใจว่าวิธีการทำทำยังไงนะคะของยิ้มเนี่ยใส่กระดูกลงไปใส่ผงซุปลงไปแล้วเร่งไฟเลยนะคะทุกคนแต่ไม่ได้ปล่อยให้มันเดือดนะของยิ้มจะทำน้ำซุปแบบเปิดฝาตลอดพอมีฟองก็จะตักออกประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะก่อนที่เราจะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่ให้ฟองเยอะถึงจะตักออกนะคะแล้วก็ถึงจะใส่รากผักชีพริกไทยลงไปพร้อมขายค่ะบอกเลยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟหรือน้ำซุปใสนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะแต่ว่าเราจะมีซอสสำคัญก็คือตัวซอสเย็นตาโฟซอสปรุงต้มยำซอสปรุงต้มยำน้ำข้นที่แยกออกมาเพื่อควบคุมรสชาติอีกอย่างหนึ่งค่ะนี่คือเทคนิคของร้านยิ้มที่ทำให้รสชาติอร่อยเหมือนกันพี่ๆที่ทักมานะคะเกี่ยวกับสนใจเกี่ยวกับวัตถุดิบของร้านก๋วยเตี๋ยวของยิ้มนะคะก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวซอสสำเร็จต่างๆหรือว่าผงซุปในการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะสามารถทำได้หลายหลายเมนูมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวปลานะคะตัวผงซุปตัวนี้นะก็สามารถทักไลน์
สำหรับ
โอ เอ หน้าโปรไฟล์ยิ้มนะคะแล้วก็ ถามหลังไมค์ได้เลยเกี่ยวกับราคาส่งนะคะยิ้มส่งทั่วประเทศอยู่ตอนนี้นะคะโดยขนส่งควบคุมอุณหภูมินะคะส่งถึงหน้าร้านพี่ๆเลยใครเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านอาหารตามสั่งเปิดร้านข้าวมันไก่ข้าวขาหมูต่างๆอยากมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอร่อยๆหรือก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยนะคะไปขายเสริมนะคะก็สามารถทักไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะไม่ไม่ต้องมีสูตรนะทำง่ายๆโดยวิธีการเดียวกับที่ยิ้มใช้นะคะที่น้องๆทีมงานของยิ้มใช้อยู่ตัวนี้ก็เป็นซอสต่างๆที่ยิ้มส่งให้กับสาขาของยิ้มเองนะก็จะมีซอสก๋วยเตี๋ยวต่างๆซอสเย็นตาโฟ ซอสต้มยำหรือแม้กระทั่งพวกผัดไทยซุกี้ก็จะมีซอสที่ควบคุมรสชาตินะคะใครสนใจก็สามารถทัก ไลน์ โอ เอ มาคุยกับยิ้มได้เลยนะคะโดยของยิ้มนะคะณตอนนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่หลังไมค์มาถามเรื่องแฟรนไชส์นะคะตอนนี้ยิ้มเปิดรับนะคะคนที่สนใจอยากจะเปิดร้านโดยใช้แบรนด์ตัวเองนะคะเพราะว่าตอนนี้คือยิ้มกับเฮียนะคะงดรับสาขาแฟรนไชส์นะคะก็จะเปิดเองโดยใช้แบรนด์ตัวเองนี่แหละแต่ว่าถ้าพี่ๆสนใจอยากเปิดร้านแบบเหมือนยิ้มเลยอยากให้เฮียช่วยดูทำเลให้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถทักไลน์มาคุยกันได้นะตอนนี้คือเปิดรับสาขาโดยที่ใช้แบรนด์ของตัวเองนะคะไม่ได้ใช้นายใบ้แต่ผ่านการช่วยดูเรื่องของทำเลหรือว่าการลงทุนจากยิ้มกับเฮียนะคะแนะนำทุกเรื่องเลยนะคะตั้งแต่การเลือกทำเลการขายการงบการลงทุนต่างๆหรือการบริหารจัดการร้านนะคะวันนี้ก็เอาคลิปดีๆมาฝากพี่ๆทุกคนหรือว่าใครเปิดร้านอยู่นะคะอยากสามารถควบคุมรสชาติโดยซอสสำเร็จก็ลองไปคิดค้นสูตรสำเร็จของตัวเองนะคะเพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการควบคุมรสชาตินั่นเองค่ะใครที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับการเปิดร้านนะคะฝากกดติดตามกดใจกดคอมเมนต์หรือแชร์ไปนะคะเดี๋ยวยิ้มจะทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดร้านทั้งหมดลงในช่องนี้ค่ะ